อ่าทีนี้นะครับเราได้สไลด์แล้วนะครับ เราได้สไลด์แล้วนะฮะทีนี้เราจะเอาไปทำการสอนนะครับ โดยการไปบันทึกหน้าจอในโปรแกรม Screencast นะครับ Screencast-O-Matic นะฮะของเรานะครับ ทีนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการ บันทึกหน้าจอนะครับ มีสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะต้องรู้นิดหนึ่งนะครับ เรื่องของเอ่อเรื่องของ เดี๋ยวขอ กลับไปสไลด์เดิมนิดหนึ่งนะฮะ เป็นเรื่องของหน้าจอนะฮะ เรื่องของหน้าจอความละเอียดหน้าจอ อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะฮะ อ่าเห็นกันไหมฮะ เห็นกันอยู่เนาะ นะครับ เรื่องของความละเอียดของหน้าจอเนาะโน้ตบุ๊กกับมอนิเตอร์มอนิเตอร์ก็คือเวลาที่เราใช้คอมปกติเนี่ยมันจะมีตัวส่วนที่มันเป็น ซี พี ยู ที่เป็นคอมตั้งโต๊ะใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นจอนะครับ เป็นจอที่แยกออกมาต่างหากนะฮะโน้ตบุ๊กมันจะมีตัวมอนิเตอร์ติดมาอยู่แล้วนะครับ ส่วนเดสก์ท็อปเนี่ยมันจะใช้หน้าจอแยกนะครับ แล้วก็สมัยนี้นะฮะจอคอมสมัยนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี ซึ่งไอตัวที่มันเป็นความละเอียดนะฮะหรือว่าที่เราเรียกว่า resolution ของหน้าจอเนี่ยมันมีผลในการที่เราจะ record หน้าจอของเรานะครับ ถ้าเกิดตอนนี้เราใช้ตัวของเอ่อ Windows นะครับเป็นตัวแล็ปท็อปที่เป็น Windows เนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่มันจะ หน้าจอเนี่ย resolution มันจะอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัว เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับหรือว่าเป็น เอช ดี เฉยๆนะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะฮะเจ็ดสองศูนย์นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นเอ่อ เป็นรุ่นบางรุ่นนะครับ บางรุ่นเนี่ยถึงจะเป็นตัว หนึ่งพันยี่สิบอ่าเป็น Full เอช ดี Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยเขาจะโชว์ความละเอียดนะครับ ความละเอียดของหน้าจอนะฮะ เราเคยสังเกตไหมฮะว่าเวลาที่บางทีเนี่ยเราไป ใช้คอมพิวเตอร์ของคนอื่นเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยมันจะเล็กจะใหญ่แตกต่างกับของเรานะฮะตัวคอมพิวเตอร์ที่มีความละเอียดหน้าจอสูงเนี่ยเราจะเห็นตัวหนังสือมันเล็กนะครับ คือมันจะมีพื้นที่ทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะมันอาจจะไม่ค่อยเราอาจจะไม่ค่อยชอบก็ได้นะครับ คนที่อายุแบบเลย สี่สิบ มาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าตัวหนังสือมันเล็กนะครับ แต่ว่าอันนั้นน่ะคือความละเอียดของเขามันจะเยอะนะฮะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับอ่าอย่างเนี้ยนะฮะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนี่ยถ้าเกิดเอามาเป็น เจ็ดสองศูนย์เนี่ยตัวหนังสือไอคอนอะไรมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ความละเอียดมันจะลดลงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลเวลาที่เราเนี่ยทำการบันทึกหน้าจอนะฮะ การที่เราใช้คอมพิวเตอร์ที่มันเป็น เอช ดี นะฮะ เจ็ดสองศูนย์เนี่ยบางทีเนี่ยการบันทึกหน้าจอเราอาจจะต้องเลือกทางหน้าจอเลยนะครับ คือเลือกทั้งหมดนี้เลยเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกตัวหนึ่งดีกว่า อ่ะแบบนี้ดีกว่านะครับ น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะฮะ ตัวของสีเทาเนี่ยนะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความละเอียดต่ำกว่านะครับ หน้าจอ เจ็ดสองศูนย์ นะฮะ ตัวสีดำเนี่ยหน้าจอเป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะ เราต้องการที่จะบันทึกนะครับ บันทึกหน้าจอเนี่ยในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพวกเราเนี่ยได้ดูคลิปที่สองที่ผมแนะนำเรื่องของการ ใช้งาน Screencast-O-Matic กันทุกคนหรือยังนะครับ ตัวนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราสามารถที่จะ มันจะมีพื้นที่นะครับ เป็นเส้นประแบบนี้นะครับ ให้เราเนี่ยลากนะครับ ครอบในส่วนที่เราต้องการที่จะบันทึกนะฮะ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะครับที่มีความละเอียดต่ำกว่านะฮะ เป็นแบบว่า เอช ดี เฉยๆเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะฮะ ไซส์สีแดงตรงนี้นะครับ มันคือ หนึ่งพันสองร้อย คูณ เจ็ดร้อย อันนี้เป็นไซส์สมมุตินะ หนึ่งพันสองร้อย คูณ เจ็ดร้อย เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่ามันเนี่ยใหญ่เกินครึ่งหน้าจอเลยนะครับ แต่กลับกันนะฮะ ความละเอียดเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นจอที่เป็น Full เอช ดี นะฮะ ตัวที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ย ทั้งสองตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยคือไซส์เดียวกันนะครับ แต่ตัวหนึ่งเนี่ยอยู่บนหน้าจอที่มีความละเอียดสูงกว่าอีกหน้าจอหนึ่ง เห็นไหมครับ พอมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาที่เราครอบ ไซส์ หนึ่งพันสองร้อย คูณ เจ็ดร้อย พิกเซลเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันอยู่แค่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของหน้าจอนะครับ มันแตกต่างกับตัวที่ไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ย เป็นขนาดเดียวกัน ตอนนี้นะครับที่พวกเราดูกันอยู่นะครับ ผมใช้หน้าจอที่ค่อนข้างมีความละเอียดเยอะนะฮะ เป็นหน้าจอแบบ สอง เค นะครับ สอง เค สอง เค เป็นยังไงก็ สอง เค เนี่ยก็จะ เอ่อ เป็นครึ่งหนึ่งนะครับของ โฟร์ เค นะ ก็คือใหญ่กว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เนี่ยนะ พื้นที่มันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เป็นแบบ สอง เค เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ในการทำงานของผมเนี่ยมันจะใหญ่มากนะครับ เรากลับมาดูที่สไลด์ของเราก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มนะครับทำการบันทึกนะฮะหน้าจอตัวสไลด์ของเรานะครับ แล้วก็มีวิดีโอของเราเนี่ยในการสอนด้วยนะครับ ผมจะเปิดตัว Screencast-O-Matic ของผมนะครับ ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เห็นไหมครับ ของผมจะเป็น ตัวของไอคอนเนี่ยมันจะเป็นวงกลมแล้วก็มีจุดนะครับ ถ้าเกิดเราติดตั้งบนเครื่องแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป็น ลืมเปิดโหมดโฟกัสนะครับ ให้พวก สัญญาณต่างๆนะครับ ไม่เด้งนะฮะ เดี๋ยวเราดูตัวนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดอย่างอื่นไปก่อน อ่า อันนี้จะเป็นหน้าตาของ Screencast-O-Matic นะครับ จะเห็นว่าของผมเนี่ยมันจะมีคลิปที่ผมอัดไว้นะครับ ที่ผมใช้งานเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ มันก็จะบอกนะฮะว่าปี เดือนที่แล้วนะครับ December เนี่ยอัดอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยได้อัดอะไรไปบ้างนะครับ มันก็จะบอกนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Screencast-O-Matic นะฮะ ทีนี้เวลาที่เราจะทำการบันทึกหน้าจอนะครับ เราจะมากดที่ Record ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ อพากลับมาที่ตัวของ Canva กันนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะทำการนะครับเลือก โหมด Presentation นะฮะตัวนี้นะครับของ Canva นะฮะเพราะว่าเราจะทำการบันทึกคลิปสอนของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเมื่อกี้นะฮะที่ที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นแบบมาตรฐานนะฮะที่ผมใช้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะมาใช้มุมมองผู้ Present นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับมุมมองผู้ Present นะฮะเสร็จแล้วก็กด Present อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีแบบเออมีสิ่งที่น่าสนใจด้วยนะฮะมันจะมีสองหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นหน้าจอสำหรับผู้ชมนะครับหมายความว่าเราอาจจะส่งหน้าจอเนี่ยให้กับคนดูของเรานะครับไม่ว่าตอนที่เราไป present จริงๆต่อหน้าคนจริงๆหรือว่าเราจะใช้ในการทำคลิปวิดีโอเนี่ยก็สามารถที่จะใช้หน้าจอตัวนี้ได้ แล้วทีนี้หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งคือหน้าจออะไรล่ะครับหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอสำหรับผู้บรรยายนะครับสำหรับเราเนี่ยแหละครับเราจะเห็นนะครับว่าเออ เห็นไหมฮะเวลาที่เรากดเนี่ยหน้าจอตัวเล็กเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามนะครับเดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะย่อตัวนี้นิดหนึ่งพวกเราจะได้เห็นชัดๆนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นหน้าจอของของผู้ผู้ฟังนะครับผู้ฟังหรือว่าผู้เรียนนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้มันเห็นชัดๆหน่อยละกัน นะฮะ ผมก็บรรยายเสร็จผมก็กดต่อนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะเหมือนกับเป็น PowerPoint หรือว่า Keynote เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอมันเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยผมจะทำการบันทึกนะครับผมจะย่อตัวนี้ให้มันเล็กลงนะครับแล้วผมจะทำการบันทึกตัวนี้นะฮะบันทึกหน้าจอตัวของ หน้าต่างสำหรับผู้ชมนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับผมจะบันทึกตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดกันนะว่า หน้าจอที่ผมทำการบันทึกเนี่ยไซส์อยู่ตรงนี้นะครับพวกเราเห็นจากหน้าจอผมมันจะเป็นแค่สัดส่วนประมาณสักหนึ่งในสามเนาะหนึ่งในสามของหน้าจอทั้งหมดที่พวกเราเห็นถูกไหมครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะไม่ทำการบันทึกนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาคุณกลับมาดูตัวนี้นิดนึงนะ อย่างตัวเก่าของผมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ copy หมายเหตุ ให้เราเห็นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขอ copy แป๊บนึง กลับมาที่หน้าจอนำเสนอนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะฮะ เวลาที่เราทำการ ทำการทำการ present เนี่ยนะครับบางอย่างเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่ามีโพยนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้จดไว้นะครับหรือว่าจะดูในโทรศัพท์หรือ iPad เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอามาใส่ไว้ตรงนี้ได้นะฮะตรงหมายเหตุตัวนี้นะครับ เห็นเห็นมุมด้านล่างนี้นะฮะตัวนี้นะครับผมเอาตัวหนังสือมาใส่อันนี้ผมสมมุตินะครับมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสไลด์นะฮะว่า เอ่อเป็นเรื่องที่มันคนละเรื่องกัน แต่ว่าอยากจะให้พวกเราเห็นว่าเวลาถ้าเกิดเป็นหน้าแรกแบบนี้นะครับ เราบรรยายอะไรเสร็จนะครับ เข้าหน้าที่สองเนี่ยเราใส่เป็น bullet point เอาไว้นะครับ ว่าเราจะต้องพูดอะไรบ้าง เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราเริ่มมันหรือว่าเริ่มที่จะแบบพลิ้วเนี่ยบางทีเนี่ยส่วนสำคัญของเราเนี่ยเราจะลืมพูดไปนะครับ เราอาจจะเราอาจจะทำเครื่องหมายไว้นะฮะว่าสิ่งที่เราต้องพูดในสไลด์เนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะแปะไว้แปะไว้แบบนี้นะฮะแล้วเวลาที่เราสอนเนี่ยเราสามารถที่จะมามองหน้าจอตรงนี้ได้ด้วย เราอาจจะขยับให้มันแบบเป็นสัดส่วนที่โอเคนะครับ เพราะว่าเราจะบันทึกแค่ในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าต่างสำหรับผู้ชมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยเราได้เยอะเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันมีเรื่องของเวลาด้วยนะครับ เวลาที่เราเริ่มต้นนะฮะแล้วให้เรากดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เวลาที่เราเริ่มต้นนะฮะให้เรากด play นะครับ ตอนนี้เวลามันเดินแล้ว เราจะได้รู้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราสอนมาเนี่ยกี่นาทีแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ อ่า โอเคไหมครับ อันนี้คือ presentation mode นะครับ presentation mode เดี๋ยวผมขอปิด presentation mode นะครับ เราปิดตรงนี้นะฮะ อ่า ปิดไปนะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้าจอปกตินะครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับ presentation mode เนี่ยมันจะมีอีกอันหนึ่งที่เราใช้เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็คือแบบมาตรฐานนะฮะ แบบมาตรฐานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลองกดดูก็ได้นะฮะ กด present นะครับ เห็นไหมฮะ แบบมาตรฐานเนี่ยมันก็คือเป็น full screen มันเต็มจอนะครับ มันเต็มจอเลยนะฮะ ในกรณีที่บางทีเนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์ที่ความละเอียดหน้าจอมันต่ำนะฮะ เราอาจจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้แบบ full screen เพื่อที่จะบันทึกทางหน้าจอนะครับ เพื่อที่จะได้ตัวของคุณภาพความคมชัดเนี่ยที่ดีที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์ที่ที่หน้าจอแบบว่ามีความละเอียดต่ำนะครับ มีความละเอียดต่ำ ทีนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ผมจะกลับไปที่ Present นะครับ เสร็จแล้วผมจะไปเลือกตัวของมุมมองผู้ Present นะฮะ กด Present นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็มาจัดหน้านิดนึงนะฮะ จัดพื้นที่นิดนึง เดี๋ยวผมจะใช้ตัวผู้ช่วยเนี่ยให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ เอาแค่เห็นรายละเอียดแค่นี้ก็พอนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดให้มันพอดีนะฮะ ก็คือจะให้มันไม่มีขอบสีดำนะครับ มันเป็นสี่ต่อสามนะฮะ ไซส์ปกติของมันเป็นแบบนี้ อ่า ถ้าเกิดผมนะครับทำแค่นี้นะฮะ แล้วผมจะทำการบันทึกเรามาดูนะครับ ว่ามันเพียงพอไหมนะฮะสำหรับแค่นี้นะครับสำหรับบนหน้าจอผมนะฮะ ให้เรามาเข้าที่ Screencast-O-Matic นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยกด Record นะฮะ กด Record ตัวนี้นะครับผม กด Record ไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะไปดึงตัวของ Recorder เนี่ยขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวของกรอบสีดำเกิดขึ้นนะฮะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเนี่ยนะครับตัวนี้ เห็นไหมฮะตัวกลางเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนมันได้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมเอามาครอบนะครับ ครอบแค่ในส่วนนี้นะ ด้านบนเนี่ยผมไม่เอานะครับ ด้านบนไม่เอานะ เอาแค่ตรงนี้เสร็จแล้วผมก็มาลากนะครับ มุมนี้นะฮะอ่าลากให้มันพอดีนะครับ อ่า พวกเราเห็นไหมครับว่ามันมีตัวเลขบอก หนึ่งศูนย์สามสี่คูณเจ็ดเจ็ดสอง เห็นไหมครับ หนึ่งศูนย์สามสี่คูณเจ็ดเจ็ดสอง นะฮะ ผมแนะนำนะครับว่าตัวเลขตัวแรกเนี่ยควรจะเกิน หนึ่งพัน นะครับ ตัวเลขที่สองควรจะเกิน เจ็ดร้อย นะฮะ เดี๋ยวผมจะเขียนบอกเอาไว้อีกทีนึงนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดนะครับ หน้าจอของเราเนี่ยไม่ได้มีความละเอียดเยอะเหมือนกับหน้าจอผมเนี่ย บางทีนะครับ อย่างที่ อย่างที่รูปที่ผมให้ดูไปก่อนหน้านี้นะ เอ่อ เดี๋ยว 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 เอางี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดแบบว่าเราทำเล็กนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เราก็ปรับตัวนี้มันเล็กเท่านี้ อ่า เล็กแบบนี้นะครับ พวกเราลองสังเกตดูเนาะ อ่า ผมอาจจะใช้แค่เนี้ย เล็กแค่เนี้ย เจ็ดร้อยหกสิบสี่คูณห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แบบเนี้ยความละเอียดมันจะน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำสื่อการสอนหรือว่าเราจะทำคลิปเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันควรที่จะเป็นแบบ เอช ดี เนาะ ก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เวลาที่เราอัพไปที่ YouTube เอยเนี่ย ความคมชัดเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไปเอาไปใส่ไว้ในตัวของ เอ่อ Facebook นะครับ ถึง Facebook เนี่ยมันจะได้สูงสุดเนี่ยในบางคลิปเนี่ยได้สูงสุดแค่เป็นแบบ เอช ดี คือ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำมาละเอียดมากกว่าเนี่ยเราใช้ได้หลายที่นะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้ตัว เจ็ดสองศูนย์ ของที่ใส่เข้าไปใน เอ่อ Facebook Group เนี่ยก็ยังที่จะชัดอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เรานะฮะดูว่าอย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมันควรที่จะตัวเลขตัวแรกเนี่ยควรที่จะเกิน หนึ่งพัน นะครับ เลขตัวที่สองเนี่ยควรที่จะเกิน เจ็ดร้อย นะครับ ขึ้นมาเนี่ยถือว่าโอเคละนะฮะ ถือว่าโอเคละ ให้เราจำแบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นสูตรสำเร็จไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาจัดตัวนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็ลากนะครับ มุมนี้นะฮะ ขึ้นมานะครับ ให้มันพอดี อ่า หนึ่งพัน คูณเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวขอให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวพวกเราจะได้ดูว่ามันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูครับ ตอนนี้ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ คูณเจ็ดร้อยหกสิบสี่ อ่ะ โอเคแล้วล่ะนะครับ โอเคแล้วล่ะ กลับมาที่สไลด์แรกนะครับ เดี๋ยวผม เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่จะทำการบันทึกเนี่ยคือพื้นที่ที่อยู่ในกรอบนี้นะฮะ กรอบรอยปะตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคไหมครับ ด้านล่างนี้ผมจะเอาไว้อ่านนะ เอาไว้อ่านว่า เออ ผมจะทำสไลด์ยังไง ผมเอาไว้กดด้วยนะครับ สามารถที่จะกดแบบนี้ได้นะฮะ ถ้าเกิดเรามีพื้นที่เหลือเฟือก็ขยายให้มันใหญ่หน่อยก็ได้ เราจะได้ เราจะได้เห็นชัดนะครับ แล้วเราก็ทำการสอนนะฮะ เรา เราถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เสร็จแล้วก็มีเว็บแคม เออ มีเว็บแคมของเรานะครับ เสร็จแล้วก็มีตัวของสไลด์นะฮะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราได้พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ของเรานะฮะ ให้เรานะครับมาเลือกที่ Both นะฮะ ตัวนี้นะครับ มันจะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมานะครับ หน้าต่าง Recorder ของเราเนี่ยนะครับ มาที่ Both นะฮะ ก็คือเราจะใส่เว็บแคมเนี่ยเราเข้าไปด้วยตรงนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกนะฮะ พอเรากด Both เนี่ย มันก็คือการบันทึกทั้งในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็คือในส่วนของสไลด์นะครับ แล้วก็ในส่วนของเว็บแคม ให้เรามากดนะครับเว็บแคมตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกนะครับ อย่างของผมตอนนี้มันมี GoPro นะฮะ มันมี Elgato มี FaceTime ก็คือ กล้องที่ built in มากับตัวของ MacBook นะฮะ แล้วก็มีตัวของกล้อง แซด วี อี สิบ ที่เป็น Sony ผมก็เลือก Sony นะครับ อ่า ทีเนี้ยมันก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้บอกว่าให้คุณ set up ไหมว่าคุณจะต้องการที่จะเบลอพื้นหลังไหม ซึ่งตัวเบลอพื้นหลังเนี่ยเขายังทำออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็เป็น none ไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีกล้องผมเนี่ยเป็นภาพจางๆอยู่ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราอัดเสร็จเนี่ยมันจะทำการแยกไฟล์ให้นะฮะ ตัวของวิดีโอที่เป็นเว็บแคมเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ตัวของที่เป็นสไลด์ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เราสามารถที่จะเอามาแยกกันได้นะครับ สามารถที่จะมาบอกมันว่าจะให้มันเป็นภาพวงกลม หรือว่าจะให้มันมาเป็นสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะ set up ทีหลังได้หลังจากที่เราอัดเสร็จนะครับ อ่าพอเราได้ตัวนี้นะฮะเว็บแคมเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาดูนะฮะ max time ตัวนี้นะครับ max time ก็คือเวลาสูงสุดในการอัดบันทึกนะครับ ถ้ามันเป็น none เนี่ยแสดงว่าเราสามารถที่จะอัดไปได้เรื่อยๆ จนกว่าฮาร์ดดิสก์เราจะเต็มนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะฮะ ก็เป็น none แต่ว่าถ้าเกิดหลายๆคนที่แบบว่าทดลองใช้ของฟรีนะครับ มันจะทำการบันทึกได้สูงสุด สิบห้า นาทีนะครับ ในส่วนของไซส์นะครับ ไซส์ตัวนี้ก็คือตัวเมื่อกี้นะที่เราลากตรงนี้นะครับ ที่เราทำการลากเนี่ย ก็คือไซส์เดียวกันนะครับ ไซส์เดียวกัน อ่า อย่างที่ผมบอกเนาะ เลขตัวแรกนะครับ ให้มันเกิน หนึ่งพัน นะฮะ เลขตัวที่สองให้มันเกิน เจ็ดร้อย เนี่ย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ narration เนี่ยก็เป็นเรื่องของไมโครโฟนนะครับ กดนะฮะ เลือกไมโครโฟนก่อนนะครับ อ่า พอกดเนี่ยมันจะขึ้น list ไมโครโฟนให้เรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะเลือกนะฮะ ไมค์ตัวที่ผมใช้อยู่เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ Rode เอ็น ที ยู เอส บี Mini นะครับ กดไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับการดูว่าเออเสียงเราเนี่ยเข้าไปขนาดไหนนะครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มนะ ผมก็จะกดโอเคตัวนี้ไปเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราได้ละ Computer Audio นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการเปิดปิดว่าเราจะเอาเสียงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเข้าไปไหมนะครับ ในกรณีที่บางทีเนี่ยเราสอนตัดต่อนะฮะ เราจำเป็นที่จะต้องเปิดเสียงให้คอมพิวเตอร์เสียงในคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปด้วยอย่างเสียงพวกตัดต่อหรืออะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้เสียงอะไรเนี่ยมันเข้าไป เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอในโหมดของโหมดโฟกัสหรือว่าโหมด silent ในในตัวของคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ เวลาที่มันมีเหมือนกับว่ามีไลน์ขึ้นมาเตือนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เสียงเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปิดตัวนี้ไว้นะ แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้ถือว่า set up เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะอัดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะเริ่ม record ก็จะมากดที่ record ตัวนี้ กดไปเลยนะครับ กด record ไปเลย มันจะ record แค่ในส่วนในส่วนที่เป็นพื้นที่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ บริเวณนี้เท่านั้นนะฮะ ในส่วนอื่นเนี่ยจะไม่โดน record นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มต้นนะครับว่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพูดหน้ากล้องให้เก่งขึ้นใน สิบ วันนะครับทำได้ยังไงนะ สามารถทำได้ง่ายๆเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไป เรียนรู้กันนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าผมเป็นใครนะครับทำไมถึงมาสอนเรื่องนี้ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะมากดที่ตัวนี้นะฮะ ไปแผ่นที่สองนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเราจะเห็นว่าตัวของวิดีโอของเราเนี่ยโดนบังบังตัวหนังสืออยู่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้เราจะไปอย่างที่ผมบอกตอนแรกมันสามารถที่จะไปเลื่อนเอาไปซ้ายไปขวาอะไรได้หมดเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับผมชื่อทอมมี่นะครับ เรียกผมว่าทอมก็ได้นะครับ ผมทำงานทางด้านนี้เนี่ยมาเป็นเวลานานนู่นนั่นนี่บาบาบานะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสไลด์ไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมครับ ก็กดเปลี่ยนสไลด์นะครับ ผมก็จะมาดูที่ตัวของเนี่ยนะฮะ เป็นตัวช่วยของเรานะครับ แล้วเราก็สอนไปแล้วก็บันทึกไปนะครับ เราอาจจะเอาตัวช่วยเนี่ยไว้ใกล้ๆกับตัวกล้องก็ได้นะครับ มันจะได้เหมือนกับว่าเออหน้าหน้าของเราเนี่ยมันยังอยู่ทางเดียวกับกล้องนะครับ เวลาที่สอนเนี่ยมันจะทำมันจะสร้าง Impact ให้กับคนเรียนได้ดีกว่า ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะพูดถึงสไลด์นะครับ แล้วก็มองที่หน้าเลนส์เนี่ยได้มากได้บ่อยนะครับ มันก็จะยิ่งเหมือนกับว่าเราส่งเนื้อหาเนี่ยให้กับผู้ฟังเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนึงนะครับที่มีความสำคัญนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังทำไม่ได้เรายังต้องอ่านหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ซีเรียสนะฮะ ก็เป็นลักษณะของการสอนนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ อ่ะเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็พูดคุยนะครับ อธิบายเรื่องที่เรา นำเสนอมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะฮะตอนนี้มันอัดไปแค่หนึ่งนาทีกว่าๆเดี๋ยวผมจะอัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ จะเดี๋ยวเราจะทำการตัดต่อให้ดูด้วยนะครับอ่าสมมุตินะฮะเดี๋ยวตรงช่วงนี้ผมจะเป็นช่วงที่เราตัดต่อเนาะสมมุติว่าผมพูดอยู่นะครับ อันนี้จำลองเหตุการณ์จริงนะครับ สวัสดีนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะครับ ผมชื่อว่าทอมมี่ <coughs> ผมไอนะฮะผมไอเดี๋ยวผมจะตัดในช่วงที่ไอออก ผมมีชื่อว่าทอมมี่นะครับ จะเรียกว่า ผมชื่อทอมมี่อ่ะผมชื่อทอมมี่ไม่เอาดีกว่าเอาใหม่รู้จักกันสักรู้จักกันรู้จักกันสักนิดหนึ่งนะครับ รู้จักกันสักนิดรู้รู้จักกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนนะฮะเรารู้จักกันก่อนนะครับ ผมชื่อทอมมี่อัครเดชนะฮะเรียกสั้นๆว่าทอมก็ได้นะครับ ผมทำงานทางด้านนี้มาเป็นเวลาอ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดในช่วงที่ผมเนี่ยพูดผิดไปนะครับ อ่าตอนนี้ เราอัดนะครับ บันทึกเนี่ยมาเป็นเวลาประมาณสองนาทีนะฮะดูจากตรงนี้นะครับ ในระหว่างที่เราอัดนะเดี๋ยวผมจะแนะนำฟังก์ชันพวกนี้ด้วยละกันนะครับ ในระหว่างที่เราอัดนะฮะตัวนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้นะฮะเห็นไหมครับ เราสามารถที่จะใส่นะครับตัว เขียนนะฮะเห็นไหมครับ เขียนเข้าไปได้ด้วยนะครับ เวลาที่เราต้องการที่จะแนะนำอะไร เราก็กด exit ตัวนี้ได้นะฮะ กดที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ ลากนะครับ ลากเห็นไหมฮะ ในส่วนที่เราต้องการที่จะให้เขาสนใจนะครับ หรือว่าจะเป็น เพิ่มความน่าสนใจให้กับการนำการสอนของเรานะครับ กด exit ตรงนี้นะฮะ exit drawing นะครับ ออกไปนะครับ แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราอาจจะมีการแบบไฮไลท์นะครับทำไฮไลท์นะครับอ่าเห็นไหมครับ สร้างไฮไลท์ได้ด้วยนะครับ กด exit ออกไปนะครับ หรือว่าต้องการที่จะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสไลด์นิดหนึ่งใส่ลูกศรนะครับ เราลองกดดูนะฮะตัวนี้นะครับ ลูกศร เห็นไหมครับว่ามันจะมีลูกศรให้เยอะแยะเลยนะครับ ให้เยอะแยะเลย ผมก็ลูกศรคุณต้องสนใจตรงนี้เป็นพิเศษนะครับ ให้เราโฟกัสอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ใส่เพิ่มได้นะครับ ใส่เพิ่มได้สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมได้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราอยากจะลบมันทิ้งเราก็กด exit drawing นะครับปุ๊บก็กลับมาที่หน้าพูดคุยปกตินะครับ หรือที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะเน้นในส่วนสำคัญจริงๆนะครับ ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ part time อะไรตรงเนี้ยนะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการขยายนะครับ ตัวนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีตัวของสัญลักษณ์เครื่องตัวของเลนส์ขยายอ่ะเขาเรียกอะไรแว่นขยายเออนะครับ ตัวนี้นะฮะกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็มา double click ตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ ขยายมาแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ในบางทีเนี่ยที่เราที่เรามีส่วนที่เราต้องการที่จะนำเสนอให้มันขยายใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะฮะหรือว่าเราไม่แน่ใจนะครับ เราอยากที่จะแบบ fix นะครับ เราก็มากดที่แว่นขยายอีกทีนึงนะครับ แล้วลากนะฮะลากตัวนี้ ลากนะครับ ลากให้อยู่ในกรอบนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะขยายขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะพูดคุยได้นะครับ ไอตัวที่มันเป็นวงกลมตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ พอดีว่าผมใช้ตัวบันทึกวิดีโอตัวช่วยนะครับ ในการบันทึกวิดีโอให้มันเห็นภาพชัดว่าเมาส์ผมอยู่ตรงไหนเนี่ยบางทีมันก็เออๆนะฮะก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ exit ออกไปนะครับอ่ากลับมาเป็นสภาวะปกตินะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะเป็นตัวช่วยนะครับ จะสังเกตนะฮะว่าเวลาที่เราทำอะไรก็ตามในในในกรอบสีแดงตัวนี้นะฮะเราทำอะไรก็ตามมันจะถูกบันทึกไว้หมดนะครับ แม้แต่เวลาที่ผมเนี่ยลากตัวนี้เนี่ยเข้ามานะครับอ่าตัวนี้ไม่น่าจะโดนบันทึกเพราะว่ามันใสนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยผมลากตัวนี้นะครับเข้ามานะฮะมันจะโดนบันทึกด้วยนะครับ มันจะโดนบันทึกไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังอย่าเอาอะไรเข้าไปตอนที่เราบันทึกนะครับ นอกจากเมาส์นะครับโอเคนะฮะตอนนี้บันทึกมาเป็นเวลา ห้า นาทีแล้วนะครับ แล้วผมก็จะทำการหยุดบันทึกนะครับ ให้เรามากดที่ตัวนี้นะฮะ กด pause ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กด done นะครับ ตัวนี้ ทีเนี้ยเขาก็จะถามขึ้นมานะครับ ว่าจะให้เรา edit หรือว่าจะแชร์เลยไหม หรือว่าจะแบบว่า save ก่อนนะครับ ให้เรามาเลือกที่ edit เลยนะฮะ edit video นะครับ ก็กดเข้าไปครับอ่าทีนี้นะครับมันก็จะเปิดหน้านะครับ ตัวของโปรแกรมในการ edit วิดีโอของเราขึ้นมานะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปที่ตัวของ Canva นะฮะแล้วปิด Canva ไปก่อนเนาะเราจะได้แบบเหลือแค่ตัวเดียวจะได้เห็นชัดๆอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวขยายให้เห็นชัดๆนะครับตัวนี้